เอ้ยระวังระวังขึ้น up เออ ขึ้น up ไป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 ขึ้น up ยังยังยัง ห้าทีมา ฮึบขึ้นมา ฮึบขึ้นมา ทีหนึ่ง โอเคสลับด้านกันเลยเปลี่ยนคิม sit up <laughs> เออสามสองเริ่ม เออหนึ่งดีสวยสอง สามไป สี่ไป ห้าไป หกไป เจ็ดไปเออดีผลักไปเลยผลักไปเลยเออสิบห้าทีผลักไปแรงๆเลยเออหนึ่งฮึบ